นายกนิวซีแลนด์ประกาศลาออกจากตำแหน่ง วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ จาซินดา อาร์เดน วัย สี่สิบสอง ปี เตรียมลาออกจากตำแหน่ง มีผลยุติการปฏิบัติงานในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ โดยที่ประชุมพรรคแรงงานจะลงมติภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อเฟ้นหาผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ และการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อาร์เดนกล่าวว่าตนตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา และได้ข้อสรุปในที่สุดว่ามันถึงเวลาแล้ว ตนไม่มีศักยภาพเพียงพอในการดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐบาลเพื่อบริหารนิวซีแลนด์ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า และเน้นย้ำว่าเหตุผลของตนไม่ซับซ้อน และเชื่อว่ามีบุคคลที่พร้อมและเหมาะสมกว่าซึ่งจะเข้ามารับหน้าที่นี้ต่อ ด้านนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบานิสของออสเตรเลีย กล่าวชื่นชมผู้นำนิวซีแลนด์ว่าที่ผ่านมาเธอบริหารประเทศอย่างเข้มแข็งและชาญฉลาด และยังเป็นมิตรแท้สำหรับออสเตรเลียสำหรับซาจินดาอาร์เดนนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ สี่สิบ ของนิวซีแลนด์เป็นนายกหญิงที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีอายุเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปี และตลอดเกือบ หก ปีที่ผ่านมา เธอนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆมากมาย อาทิการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เหตุโจมตีเมืองโบสถ์ไครสต์เชิร์ชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ในประเทศค่ะ